วันนี้จะแนะนำร้านอาหารระหว่างทางที่เดินทางไปกรุงเทพนะคะ อยู่เลยมหาวิทยาลัยนเรศวรก่อนถึงบ้านวังเป็ดนะคะ ก็คือร้านกุ้งข้าวแกงวังดานค่ะ เราทานกันตั้งแต่ร้านยังเป็นเพิงอยู่นะคะ ผ่านมา 20 ปีแล้วจนเดี๋ยวนี้นี่จัดเป็นร้านสวยงามมากเลยค่ะ อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ร้านนี้มีกับข้าวอยู่หลายอย่างนะคะ สามารถสั่งเป็นข้าวราดแกงอย่างเดียวหรือหลายอย่างก็ได้นะคะ หรือจะสั่งเป็นกับข้าวแยกมาได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีขนมไทยอร่อยๆขายด้วยนะคะ แต่ละโต๊ะนะคะก็จะมีน้ำพริกแล้วก็ผักสดให้ทานฟรีนะคะ ด้านหน้านะคะมีร้านกล้วยทอดกับไข่นกกระทาค่ะ ถัดมาก็เป็นถั่วต้มกับลูกชิ้นนะคะ เจ้าของร้านก็ใจดีๆนะคะ แถมรังนกกระจาบมาให้เราประดับสวนด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ